สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านธัญญาของเรานะคะ จะมาแนะนำรถยนต์ BMW นะคะ ซีรีส์ สาม สามสองศูนย์ ดี M Sport ค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ รถคันนี้นะคะ มีชุดแต่ง M Sport นะคะ พร้อมสีเอกลักษณ์ของ M Sport นะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะล้อแม็กนะคะ ขอบ สิบเก้า นิ้วค่ะ ที่มาพร้อมกับปั้มเบรก M Sport นะคะ ทั้งล้อหน้าและล้อหลังค่ะ เบาะสีแดงนะคะ ภายในสวยสปอร์ตมากๆ เบาะไฟฟ้า Memory สองจุดคู่หน้านะคะ พวงมาลัย Multifunction และมี Paddle Shift นะคะ ใน หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรค่ะ พร้อมกับเกียร์ออโต้และปุ่ม Control iDrive ค่ะ มีหน้าจอสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันและต่างๆได้ค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร Twin Power Turbo ประหยัดน้ำมันมากๆค่ะคันนี้สำหรับคันนี้นะคะ เราขายเพียงแค่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ธัญญาตั้งอยู่เส้นติวานนท์ปากเกร็ดค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนั้นหมายเข้ามาดูรถนะคะ สามารถติดต่อตามเบอร์และช่องทางนี้ได้เลยนะคะ